นี่ครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกอย่างมากนะครับภารกิจ ช่วยชีวิตลูกช้างป่าตกท่อในรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับ แม่ก็นั่งรอนะครับแม่ช้างเนี่ยก็รออยู่บริเวณปากท่อนะครับเพื่อจะช่วยลูกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับยิงยาสลบเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือนะครับแต่ปรากฏว่าแม่ของแม่ช้างเนี่ยหมดสติลงไปนะครับต้องมีการทำ PCR ปั๊มหัวใจกันเลยนะครับทีนี้ชาวเน็ตก็ลุ้นกันนะครับว่าจะช่วยได้ไหมนะครับเหตุการณ์ลูกช้างป่าตกช่องระบายน้ำที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับที่มีพื้นที่ติดต่อกับเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับสัตวแพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขาหรือว่าคุณหมอโบสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ทีมนะครับเขาเดินทางมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่านะครับว่ามีลูกช้างอายุประมาณ 1 ปีพลัดตกท่อพักน้ำ2 เมตรครับกว้าง 2 เมตรยาว 3 เมตรไม่สามารถที่จะขึ้นมาด้วยตัวเองได้ และยังมีแม่ช้างเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ไม่ห่างทำให้ไม่สามารถเข้าใกล้ลูกช้างได้นะครับ ด้านนายศักดิ์สิริสิริบุญครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลสาริกาเป็นหนึ่งในทีมผลักดันช้างป่านะครับมีการเปิดเผยบอกว่า เมื่อคืนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเนี่ยพบช้างป่าฝูงประจำถิ่นเนี่ยอยู่ประมาณ 20-30 ตัวและในฝูงเนี่ยมีลูกช้างอยู่หลายตัวครับเดินผ่านในบริเวณนี้แล้วมีลูกช้างตัวหนึ่งเนี่ยตกลงไปในท่อพักน้ำซึ่งแม่ช้างเนี่ยอายุประมาณ 10 ปีคอยเฝ้าอยู่ไม่ห่างทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับลองไปชมคลิปครับ
ใครก็ได้เอาท่องอขึ้นมาหน่อย ท่องอ ท่องอที่เตรียมไว้อะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยหนีเลยหนีเลย รถหลังนะรถหลังนะพี่เดียวรถหลังนะ พี่เดียวรถหลังนะ ไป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  พี่เอากระบะออกให้หน่อยเร็ว ไหนบอก รถสองตัวฟื้นแล้วกำลังขึ้นเขาขอตัว แก หมอถ่ายอยู่มา แกลูกวิ่งด้วยนะครับขอด้วยนะอันนี้หมอครับหมอโบครับหมอโบ เอาน้ำฉีดให้เขาสดชื่นเขาจะตกใจไหม อันนี้เขาก็ไอ้นี่น้ำฝนอยู่แล้วใช่ไหม มาแล้วกลับบ้านแล้วไปลูกไป
นี่นะครับคุณผู้ชมในคลิปเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการวางแผนช่วยเหลือลูกช้างตัวนี้นะครับแบ่งเป็น3ทีม1ชุดเนี่ยขึ้นเขาเพื่อทำแนวป้องกันโขลงช้างที่จะตามมาลงมาเพื่อโดยให้มีรัศมีเนี่ยห่างจากจุดนี้ประมาณ1กิโลเมตรเพื่อป้องกันเวลาช้าง แม่เนี่ยร้องเรียกช้างฝูงที่อยู่ด้านบนเมื่อได้ยินเนี่ยอาจจะมีการวิ่งสวนลงมานะครับ2ชุดนะครับ2ก็คือชุดของหมอโบที่จะแบ่งย่อมออกเป็นอีก3ทีมแบ่งเป็นทีมยิงยาสลบทีมคอยเฝ้าระวังและก็ทีมเช็คพฤติกรรมของสัตว์ และชุดที่3คือชุดหลังจากที่หมอโบเนี่ยส่งสัญญาณว่าสามารถเข้าทำงานได้คือทีมที่จะเข้าไปช่วยเอาช้างลูกช้างเนี่ยขึ้นมาจากบ่อนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการครับโดยหมอโบเนี่ยยิงยาสลบใส่แม่ช้างไป3เข็มจากนั้นแม่ช้างก็มีอาการซึมครับและปรากฏว่าหน้าเนี่ยทิ่มลงไปในบ่อที่ลูกช้างอยู่ ส่วนหัวเนี่ยชนกับขอบบ่อนะครับขาหน้าเนี่ยลงไปในบ่อส่วนช่วงขาหลังนะครับทั้งสองข้างเนี่ยพาดอยู่บริเวณขอบบ่ออีกฝั่งทำให้ลูกช้างที่อยู่ในบ่อเนี่ยได้กินนมจากเต้าของแม่หลังจากที่ไม่ได้กินตลอดทั้งคืน หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เอารถกระบะนะครับมายกแม่ช้างขึ้นจากบ่อเนื่องจากกังวลว่าหากอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะขาดอากาศหายใจก่อน หลังจากที่ช่วยแม่ช้างขึ้นมาจากบ่อได้ครับแม่ช้างก็หมดสติครับคุณผู้ชมหมอโบเนี่ยได้พยายามช่วยชีวิตแม่ช้างครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งกันทำ PCR แม่ช้างขณะที่ลูกช้างร้องเสียงดังแล้วก็พยายามจะปีนขึ้นขอบเพื่อไปหาแม่ที่หมดสติ เจ้าหน้าที่จึงรีบช่วยกันนำตัวขึ้นมาจากบ่อครับหลังจากที่ขึ้นมาได้จากบ่อได้เนี่ยก็รีบวิ่งไปหาแม่ที่นอนสลบอยู่ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังปั๊มหัวใจอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยลูกช้างก็เริ่มดูดนมที่เต้าของแม่ช้างครับจนเวลาผ่านไปสักพักแม่ช้างก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยืนมองหมอโบสักครู่ก่อนที่สองแม่ลูกเนี่ยจะกลับเข้าฝูงไปในป่านะครับนี่คุณผู้ชมเป็นปฏิบัติการที่ต้องบอกว่า ลุ้นระทึกนะครับไปช่วยลูกช้างที่ตกในบ่อแต่ปรากฏว่าแม่ช้างเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาต้องห่วงลูกเขาก็เฝ้าอยู่บริเวณหน้าบ่อทำให้เจ้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้นะครับต้องมีการยิงยาสลบกันปรากฏว่าสลบแล้วทิ่มหัวทิ่มลงไปในบ่ออีกนะครับแม่ช้างก็จังหวะที่ลูกเนี่ยได้ดูดนมจากเต้าของแม่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าที่ต้องเคลื่อนย้ายแม่แล้วก็ระหว่างเคลื่อนย้ายเนี่ยแม่ก็หมดสติอีกยังไม่ทันช่วยลูกเลยนะครับเจ้าที่ก็ต้องทำการ CPR แม่อีกนะครับปรากฏว่าก็ช่วยชีวิตได้ทั้งแม่ช้างแล้วก็ลูกช้างนะครับก็ต้องชื่นชมทีมปฏิบัติการของ อุทยานเขานะครับที่ มีความสามารถนะครับสามารถช่วยเหลือได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ